แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 14 ธันวาคม 2566 คลิปนี้มาอัปเดตข่าวดีสำหรับกลุ่มนี้กันนะคะ ล่าสุดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ พร้อมช่วยเหลือเด็กในครอบครัวที่ยากจน โดยเป็นการให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ารายครั้งนะคะ สูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทนะคะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจไทยคู่ฟ้าและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยได้อัปเดตเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนนะคะ ให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ารายครั้ง มาดูคุณสมบัตินะคะ อายุไม่เกิน 18 ปีบริบูรณ์ อยู่ระหว่างการศึกษาอายุไม่เกิน 20 ปีบริบูรณ์ ครอบครัวยากจนประสบปัญหาเดือดร้อน อาทิ กำพร้า ยากจน พิการทางร่างกาย สมองและปัญญา หรือจิตใจ บิดา มารดา หรือผู้ปกครองถูกจำคุกกักขังพิการ ไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้ การช่วยเหลือนะคะ เงินครั้งละไม่เกิน 1,000 บาทสำหรับครอบครัวมีเด็ก 1 คน ไม่เกิน 3,000 บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเกิน 1 คน สิ่งของอุปโภคบริโภคไม่เกิน 1,000 บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็ก 1 คน ไม่เกิน 3,000 บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเกิน 1 คน ทั้งเงินและสิ่งของวงเงินไม่เกิน 2,000 บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็ก 1 คนนะคะ และไม่เกิน 3,000 บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเกิน 1 คน ดำเนินการตามหลักการเบิกจ่ายเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน ในอัตราและหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะ โดยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือลงทะเบียนตรวจสอบผลการให้ความช่วยเหลือได้นะคะ และแอดจะแปะรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ใต้คลิปนี้นะคะ อัปเดต 14 ธันวาคม 2566